สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับสำหรับช่อง Phetnarin TH นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนการติดตั้ง Windows 10 นะครับ โดยจะทำการติดตั้งผ่าน Flash Drive นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะครับ ก็มี Flash Drive ตัวนี้ผมแนะนำ 16 กิกนะครับ แล้วก็จะมีตัว Image นะครับ แล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราจะใช้ในการติดตั้งนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Google Chrome นะครับ ต่ออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยนะครับ ก็พิมพ์คำว่า Windows 10 ดาวน์โหลดนะครับ พิมพ์ Windows 10 ดาวน์โหลด แล้วก็จะขึ้นเป็นลิงก์คลิกเลยนะครับ ลิงก์แรก เลือกดาวน์โหลดเครื่องมือทันทีนะครับ จากนั้นจะขึ้นไฟล์ Media Creation Tool นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกนะครับ จากนั้นในตัว tool นี้นะครับก็จะขึ้นเป็น Windows 10 Setup นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับกด Escape นะครับ มันก็จะโหลดขึ้นอยู่กับสภาพเครื่องนะครับ ก็ความเร็วในอินเทอร์เน็ตนะครับของเราเองนะครับ ตอนนี้เรารอนะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้น 2 หัวข้อนะครับ ก็คือตัวแรกจะเป็นอัปเกรด ตัวที่ 2 จะเป็น Create Install นะครับ เลือกตัวนี้นะครับ แล้วกด Next นะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ในส่วนของภาษาแล้วก็ Windows แล้วก็ในส่วนของตัว 32 และ 64 บิตนะครับ ในนี้ผมเลือก 64 บิต แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ เลือก ISO นะครับ ไฟล์ ISO กด next จากนั้นเลือกที่เก็บนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ ผมจะเก็บไว้ในดาวน์โหลดนะครับ ตั้งชื่อไว้เป็น Windows 10 x64 นะครับ จากนั้นกด Save นะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ก็รอสักครู่นะครับ ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับว่าจะเร็วหรือเปล่านะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ มันก็จะแสดงที่เก็บไฟล์ของเรานะครับ คลิกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็คือตัว image นะครับ ตัว image ที่เราจะใช้ในการทำตัวติดตั้งนะครับ กด finish นะครับ ครับได้แล้วครับ ในส่วนของ Image นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มา ทำตัว boot flash drive นะครับ พิมพ์แท็บต่อไปเลยนะครับ เป็น Rufus นะครับดาวน์โหลด เลือกตัวแรกนะครับ สร้าง drive นะครับ ตัวนี้ดาวน์โหลดเวอร์ชัน3.12 นะครับ คลิกเลยนะครับ จากนั้นรอสักพักหนึ่งนะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ มันให้อัปเดตไม่ต้องอัปเดตนะครับ ตอนนี้ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วตอนนี้มันยังใช้ไม่ได้นะครับ เราก็จะต้อง ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะต้องนำ Flash Drive ที่เราเตรียมไว้นะครับ เสียบเข้าไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ แล้วเราจึงค่อยเข้าโปรแกรม Rufus นะครับ สังเกตนะครับก็จะขึ้นเป็นไดรฟ์นะครับ เราก็เลือกในส่วนของ Image นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะมีให้เลือก Partition เป็น MBR แล้วก็เป็นแบบ GPT นะครับ MBR กับ GPT นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวก็จะมีคลิปอธิบายในส่วนนี้ในคลิปต่อไปนะครับ ถัดไปนะครับ แต่ว่า ตรงนี้ผมแนะนำเป็น GPT นะครับสำหรับ Windows 10 64 บิตนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเลือกGPT แล้วนะครับ ก็กดปุ่ม Start นะครับ แล้วก็มันจะถามว่า มันจะให้เรา format นะครับ จากนั้นเรากดโอเคนะครับ โปรแกรมก็จะทำการลบ format flash drive ออก แล้วก็ทำการติดตั้งไฟล์ image เข้าไปใน flash drive นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้สามารถบูต ในส่วนของ flash drive นี้ได้นะครับ อันนี้เราก็รอนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ พอเราเสร็จแล้วเราก็ กดปุ่มโค้ดออกไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการสร้าง boot flash drive นะครับ เพื่อที่เราจะเอามาใช้ในการลง Windows นะครับ ในส่วนของ Flash Drive ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว ไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับในการลง Windows นะครับ ก็ใส่ Flash Drive นะครับ เข้าไปที่หลังเครื่องก่อนนะครับ นี้นะครับ จากนั้นเราก็เปิดเครื่อง นะครับ เปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ พร้อมกับกดปุ่ม delete นะครับ หรือ F2 นะครับ delete หรือ F2 ย้ำๆไว้แบบนี้นะครับ เพื่อเราจะเข้าไปในตัว BIOS นะครับ กด delete ย้ำๆเลยนะ จนกว่าหน้าจอ นะครับ จะมานะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ต้องตั้งค่านะครับ ตั้งค่าในส่วนของ ที่จะให้มันบูตนะครับ ให้มันบูต ตัวนี้มันจะ ดูไม่ค่อยถนัดหน่อยนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น Advanced Mode นะ setting นะครับ แล้วก็ตัว BIOS เนี่ยมันไม่เหมือนกันฮะ ตัวนี้ผมใช้ mainboard ที่ใช้ในการสอนครั้งนี้ใช้ mainboard MSI นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ boot นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เลือกเป็น boot option นะครับ ตัวนี้ จะเลือกเป็น hard disk นะครับ หรือว่า ในส่วนของตัวไหนจะให้ขึ้นก่อนก็ได้ นะครับ แล้วก็ กด นะครับตัวนี้เลย นะครับ นี่ก็จะเป็น ให้บูตที่1นะฮะกลายเป็น ตัว USB ของเรานะครับ Kingston นะครับอันนี้ ครับเรียบร้อย กดนะครับ F10 ที่เป็นคีย์บอร์ดนะครับ มันจะบอกให้เราถามว่าเราจะเซฟไหมนะครับ จากนั้นกด yes save เครื่องก็จะ restart นะครับ พอ ตอนจะเปิดเครื่องนะครับ ก็กดปุ่ม enter นะครับ ย้ำๆนะครับ กดปุ่ม enter ย้ำๆย้ำๆไว้ จากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นหน้าจอ ให้เรานะครับ ในส่วนของ ที่เราจะลงตัว Windows นะครับ หน้าจอนี้ นะครับ แล้วก็เลือกกด next install now นะครับ ในส่วนนี้เลือกนะฮะ I don't have product key นะครับ เราจะเลือกลง Windows เวอร์ชันไหนนะครับ อันนี้ผมจะเลือกลงเป็น Windows 10 Pro ตัวนี้นะครับ แล้วกด next นะครับ I accept นะครับ กด next ตอนนี้เลือก Custom นะครับ เลือก Custom ในส่วนตัวนี้มันจะแบ่งเป็นทั้งหมด 5 partition แต่ว่ามีการใช้งานอยู่จริงๆ2 drive นะครับ โดย partition ที่4นี่ก็จะเป็น drive C นะครับ partition ที่ 5 ก็จะเป็น drive D นะครับ ในส่วนนี้เราจะทำการลง Windows ใหม่ก็ ต้องทำการ format ออกไปเลยนะครับ ผมจะ format drive C นะครับ ก็คือ partition ที่ 4 นะครับ แต่ว่า ในส่วน partition ที่ 1 2 3 เนี่ย ผมก็จะ format ออกเหมือนกันนะครับ ทำการ format นะครับ ในการคลิก ที่ partition แล้วก็เลือก format อันที่ 2 นะครับ format ที่ 3 นะครับ อันนี้ไม่ขึ้นให้ format นะฮะ อันนี้อันที่ 4 นะฮะ format รอสักครู่นะครับ ถ้าเกิดว่าข้อมูลเยอะนะครับ สำหรับ การ format นะครับ ก็ เพื่อที่จะทำการล้างข้อมูลนะครับ เพื่อจะให้มันเหมือน เครื่องใหม่นะครับ ก็ที่ดีที่สุดเราก็จะต้อง format แต่ว่าถ้าดีที่สุดก็คือจะต้อง format ก็คือทำการลบแล้วก็สร้างไดรฟ์ใหม่เลยนะครับ ตอนนี้ผมใช้ในการ ผมเลือก format นะครับ แล้วก็จะมีวิธีนึงนะครับ ก็คือการลบ partition ออกแล้วก็สร้าง partition ใหม่นะครับ ก็คือเป็นการสร้างไดรฟ์ใหม่นะครับ ก็คือ ในที่นี้นะครับ ผมจะไม่ลบ partition ที่ 5 นะครับ เพราะว่าจะเป็นไดรฟ์ที่เก็บข้อมูลอยู่นะครับ ก็จะเลือก partition ที่ 1 กด delete นะครับ partition ที่ 2มันจะเปลี่ยนมาเป็น partition ตัวนี้นะ ที่ 1 เหมือนเดิมนะครับ delete ตัวนี้เหมือนกันนะครับ จาก partition ตัวนี้จะเป็น partition ที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นที่ 1 แต่ว่าเราก็ delete นะครับ ตัวนี้ก็ delete เหมือนกันนะครับ สังเกตนะครับ มันจะเหลืออีกไดรฟ์หนึ่งนะครับ เป็นไดรฟ์0มันจะเป็น partition ที่ 1 นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมจะไม่ลบเพราะว่ามันเป็นไดรฟ์ที่เก็บข้อมูลนะครับ จาก การที่เราลบออกไปแล้วนะครับ มันก็จะมีพื้นที่ว่างเพิ่มขึ้นนะเป็น 105 จิกนะครับ แล้วก็ทำการ new นะครับ new กด apply เลยนะครับ โอเค มันก็จะสร้าง partition ต่างๆ ขึ้นมาให้เรานะครับ แบบนี้นะครับ ก็มี partition ที่ 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ อันนี้สร้างขึ้นมาแล้วก็มาเลือก เราสังเกตในส่วนนี้นะครับ ก็คือ total size นะครับ ให้มันเป็นขนาด ที่ ดูขนาดนะฮะ ตอนนี้ partition 1 ก็เป็น 100 เมก partition 2 เป็น 16 เมกนะครับ ตัวนี้ไม่สามารถลงได้แน่นอนนะฮะ ก็จะเป็น partition ที่ 3 แล้วก็ partition ที่ 4 ที่สามารถลงได้ ซึ่งมันจะเขียนประเภทอยู่นะครับ เป็นประเภท primary นะครับ ตัวนี้ คือเราจะลงตรง partition ที่ 3 นะครับ เพื่อจะให้มันเป็น drive C นะครับ ส่วน partition ที่ 4 มันจะเป็น drive D นะครับ จากนั้นคลิกนะครับ partition ที่ 3 แล้วก็เลือก next นะครับ จากนั้นนะครับ มันก็จะทำการ copy load Windows ลงนะครับ อันนี้คือ ตอนนี้เราต้องรอแล้วนะครับ ในช่วงที่เราติดตั้งนะครับก็ ระวังในส่วนของไฟดับด้วยนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดดับก็ข้อมูลเสียหายเราก็ต้องลงใหม่นะครับ ลงใหม่อย่างเดียวนะครับ อันนี้ทำการ Copy ไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับ บางเครื่องนะครับ บางเครื่องก็จะ มันจะมี ไม่ใช่บางเครื่องนะครับ มันก็จะมีคีย์ลัดนะครับ มันจะมีคีย์ลัดอยู่ว่าสามารถบูตจาก Flash Drive อย่างกรณีของเมนบอร์ดรุ่นนี้นะครับ มันก็จะ กด F11 นะครับ มันก็จะมีให้เลือกไดรฟ์ นะครับ อันนี้รอนะครับ รอ Windows โหลดอยู่ ตอนนี้ยังอยู่ในกระบวนการติดตั้งอยู่นะครับ ในส่วนรายละเอียดด้านล่างนะครับ มันก็จะเขียน รายละเอียดว่า กด Del นะครับ ก็จะเข้าไปที่ BIOS นะครับ แล้วก็กด F11 นะครับ ก็จะรัน boot menu ขึ้นมานะครับ ถ้า กดตัว Ctrl F5 นะครับ ก็จะ Act ไปแล้วฮะ <coughs> ในที่สุดนะครับก็ เข้ามาที่หน้า Windows นะครับ มันก็จะอัปเดตพวกฟีเจอร์ต่างๆให้เรานะครับทำการติดตั้ง นะในส่วนนี้ มันก็จะให้เราเลือกนะครับ ในส่วนของ Region นะครับ ตัวนี้เราจะเลือกเป็น United States ครับ คีย์บอร์ดเอาเป็น US ก่อนนะครับ Skip นะครับ เลือก Set up for an origin organization นะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ แนะนำให้ นะครับ จากนั้นตั้งชื่อนะครับ ตอนนี้ผมตั้งชื่อเป็น โปรแกรมขวัญนะครับ เนี่ยนะครับ ผมตั้งชื่อเป็นโปรแกรมขวัญนะครับ จากนั้นกด next password ไม่ต้องใส่นะครับ Accept นะครับ Accept นะครับ โอเคนะครับ เข้ามาแล้ว ในช่วงนี้นะครับ มันก็จะเตือนว่า ไม่ควรที่จะ ปิดเครื่องนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่ มันจะทำการอัปเดตพวกฟีเจอร์ต่างๆนะครับ เพื่อ เราจะได้ใช้ ตัว Windows ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ต้องรอนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว เข้ามาที่หน้าจอ Windows นะครับ
เมื่อลง Windows เสร็จแล้วนะครับ เรา ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะต้องทำการอัปเดตนะครับ ตัวนี้เพื่อให้ Windows เป็นปัจจุบันที่สุดนะครับอันนี้เราก็คลิก Start นะครับ ในส่วนของ Setting นะครับ ตัวนี้นะครับ Windows Update นะครับ จากนั้นรอให้มันเช็คอัปเดต นะครับสักพักหนึ่งนะครับ ถ้า ในส่วนไหนที่ มันเจอมันก็จะทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ บางคนก็จะ ขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมได้มีการอัปเดตไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ มันก็เลยขึ้นแค่ตัวเดียวนะครับ พออัปเดตเสร็จนะครับ มันก็จะมีให้เรา restart นะครับ เราก็กด restart ไปตามเลยนะครับ แต่นี่ผมอัปเดตไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการอัปเดตนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อทำการอัปเดตเสร็จนะครับ เราก็ต้องตั้งค่า มาตรฐานของเครื่องตั้งค่าทั่วไปนะครับ ครับในตัวนี้นะครับที่เราจะต้องตั้งค่าก็มีในส่วนของ user account นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลือกตัวสุดท้ายนะครับ จากนั้นคลิกเลือกให้มันอยู่ใต้สุดนะครับ ตรงนี้กดโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันที่2นะครับตัว region นะครับ ตัวนี้ก็จะตั้งเป็น Thailand นะครับ format เนี่ยเราเลือกเป็น Thailand เป็นไทยนะครับ จากนั้นเลือก Language นะครับ Property นะครับ อันนี้ผม add ไว้แล้วนะฮะ ถ้าไม่มีเราก็ add language นะฮะ แล้วก็เพิ่มเป็นไทยเข้ามานะครับ แล้วก็ในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับ keyboard setting นะครับ แล้วก็เข้ามาเลยนะฮะ Advanced Keyboard Setting นะครับ เลือก Input Language นะครับ Hotkey นะครับ ตรงนี้ก็คือเวลาที่เราจะกดเปลี่ยนภาษานะครับนะฮะ ติ๊กตรงนี้นะฮะให้มันอยู่ในช่องนี้นะครับ แล้วก็โอเค โอเคเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ตัว System นะครับ ตัว System เราอยากให้มัน แสดงภาษาไทยนะครับ เราก็เลือกในส่วนนี้นะครับ ตั้งค่าเป็น ไทยนะครับ ไทยนะครับ โอเค แล้วก็กด Restart นะครับ และในอีกส่วนหนึ่งนะฮะที่เราจะต้องทำการตั้งค่านะครับ ก็คือในส่วนของเวลานะครับ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ตรงนะครับ คลิกขวาเลยนะครับ แล้วก็เลือกตัว นะครับ Date Time นะฮะเราเปลี่ยนตัวนี้เป็น Bangkok นะครับ ฮานอยจาการ์ตานะครับ เลือกเลยจะเป็นโซนของประเทศเรานะครับ จากนั้นเลือกตัว Region นะครับ คลิกเลยนะครับ เลือก Date Time นะครับ ตรงนี้ คลิกเข้า Region นะครับ ตรงนี้ Language เราเปลี่ยนแล้วสังเกตนะฮะก็เป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ วันที่ไม่ตรงนะฮะ Date Time นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเวลาจะไม่ตรงนะครับ เราก็เปลี่ยนตัว Date Time นะครับ Change Date Time นะครับ เลือก วันนะครับ เลือกเป็นวันที่ 27 นะครับ ตอนนี้เวลา ตอนนี้เวลาอยู่ที่ 5 ทุ่ม 40 5 ทุ่ม 44 นาทีนะครับ จากนั้นกดโอเค นะครับนี้ Time Zone เรียบร้อยแล้ว กดโอเค นะครับ เรียบร้อยนะฮะการตั้งค่า อันนี้ก็คือเป็นการตั้งค่า พื้นฐานตั้งค่ามาตรฐานนะครับ เพื่อให้เราสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ จากนั้นนะครับ เราต้องการที่จะลงโปรแกรมในส่วนของโปรแกรมประยุกต์อะไรแล้วก็ติดตั้งลงไปนะครับ อย่างเช่น Microsoft Office นะครับ อย่างเช่นโปรแกรม Photoshop อย่างเงี้ยเราก็ทำการติดตั้งนะครับ โดยถ้า ยังไงในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็จะทำการสอนวิธีการติดตั้งแล้วก็ลบโปรแกรมประยุกต์ต่างๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากใครชื่นชอบนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Phetnarin TH ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ